สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับ ไปรู้จักเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระไตรปิฎกครับ คุณอ้นเคยเห็นตู้พระไตรปิฎกไหมครับ
ใช่ค่ะ แน่นอนเลยในจะเห็นอยู่ในวัดนะคะ
ใช่ครับ แล้วคุณอ้นรู้ไหมครับว่าพระไตรปิฎกเนี่ยนะครับที่อยู่ในตู้ต่างๆเนี่ยครับมีทั้งหมดกี่ภาษา
แหมถ้าจะเอาแบบให้ตอบตามภูมิรู้ที่พอมีอยู่บ้างนะคะ ก็อย่างแรกเลยเนี่ยต้องเป็นภาษาบาลีแน่ๆภาษาไทยนะคะ
อืม
ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ภาษาสิงหล ภาษาขอมภาษาพม่า ภาษาญี่ปุ่น แล้วนอกจากนี้ยังมีเป็นภาษาบาลีที่เป็นอักษรโรมันด้วยนะคะ ซึ่งก็คือเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เป็นอักษรอังกฤษค่ะ แต่ว่าออกเสียงเป็นภาษาบาลีค่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะคุณอ้นเนี่ยนะครับสมแล้วที่เป็นพิธีกรรายการข้อคิดรอบตัวนะครับ
อืม ค่ะ ขอบคุณค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะรู้ให้แตกฉานกว่านี้นะคะอ้นว่าเราต้องกราบเรียนถามพระอาจารย์ค่ะ พระมหาดรสมชายฐานะวุฒโธค่ะ
ใช่แล้วครับ เพราะว่าผมเองก็มีหลายคำถามนะครับที่อยากจะกราบเรียนถามพระอาจารย์ท่าน
ค่ะ
โดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมาครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สถาบันธรรมชัยครับได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยปักกิ่งในการเซ็นสัญญาลงนามนะครับร่วมมือกันเพื่อจะแปลพระไตรปิฎกฉบับนะครับพิเศษเลยบาลีโรมันเป็นภาษาจีนเพื่อให้คนหนึ่งพันสามร้อย
อืม โอ้โห ค่ะ อืม
ล้านคนครับที่เป็นคนจีนได้มีโอกาสรู้เรื่องราวในพระไตรปิฎกนั่นเองครับ
ดีมากๆเลยค่ะ งั้นเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
นมัสการพระอาจารย์ครับ
นมัสการพระอาจารย์ค่ะ
เจริญพร
พระอาจารย์ครับเมื่อเอ่ยถึงคำว่าพระไตรปิฎกนะครับหลายๆคนมักจะคิดว่าเป็นพระธรรมซึ่งเป็นสิ่งที่สูงส่งมากต้องเก็บเอาไว้อย่างล้ำค่าก็เลยใส่ตู้เอาไว้ห้ามใครไปยุ่งไปเกี่ยวด้วยจริงๆนี่พระไตรปิฎกมีเอาไว้ทำอะไรครับ
พระไตรปิฎกคือแหล่งรวมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่อ้างอิง
ค่ะ อืม
สำคัญมากๆเลย แล้วพอฟังพระไตรปิฎกคนที่ไม่เคยสัมผัสไปรู้สึกว่าโอ้โหรู้สึกเป็นเรื่องสูงส่งลึกล้ำเราคงเกินวิสัยสามัญชน
ค่ะ
ไปอ่านจริงๆเข้าจะพบว่ามีเรื่องน่าสนใจในนั้นเยอะมากเลยเนี่ยเราเชื่อพระพุทธเจ้ากล่าวไว้ในเรื่องต่างๆนี่ค่อนข้างกว้างขวางครอบคลุมมาก
อืม
มีปัญหาครอบครัวเอ๊ะจะทำยังไงดีนะ พระพุทธเจ้าสอนไว้แล้ว
อ๋
อืม
ว่าควรจะต้องทำยังไง
อ
เอ๊ะลูกเราดื้อทำไงดีนะพระพุทธเจ้าสอนไว้แล้ว
โอ้โห
เอ๊ะถ้าเราจะต้องไปเจรจาความเนี่ยติดต่อธุรกิจการงานทำไงดีนะพระพุทธเจ้าสอนไว้แล้ว
โอ้
อืม
เรื่องราวต่างๆมีสอนไว้ในพระไตรปิฎกเยอะมากน่าสนใจสนุกทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ครับ
ทั้งที่เป็นเรื่องหลักธรรมทั้งที่เป็นเรื่องเล่าตัวอย่างประกอบเนี่ยโอ้โหเรียกว่า ถ้าเอาในแง่ความเพลิดเพลินในการอ่านที่ว่าพันหนึ่งที่วาของอาหรับราตรีนะทำอะไรไม่ได้นิทานชาดกทำอะไรไม่ได้เลยของพระองค์มีเรื่องราวหลากหลายรูปแบบมากแล้วสำคัญคือทั้งหมดเป็นเรื่องจริงหมด
สู้ไม่ได้
อื
อ๋อ
ม
เป็นแหล่งรวมเรื่องจริงที่มีคติธรรมสอนใจเราถ่ายทอดโดยบุคคลผู้ทรงภูมิปัญญาอันดับหนึ่งของโลกและจักรวาล
อืม
มีที่ไหนเนี่ย
ค่ะ
หนังสือแต่งของ professor ท่านใดในโลก Nobel Prize คนไหนก็สู้ไม่ได้
ครับ
ค่ะ
เพราะนี่คือบุคคลที่เหนือโลก
อืม
อืม
เอามาเพื่อใช้ประโยชน์ในชีวิตของเราเองในตลอดกาลไม่มีวันเก่าไม่มีวันเชย
โอ้
อืม
หนังสืออื่นๆออกมาห้าสิบปีฮิตไหมหนังสือไหนเคยฮิตโอ้โห top hit ขาย bestseller นะพอผ่านไปห้าสิบปีไม่ฮิตอ่ะคนยุคหลังมาอ่านเฉยๆ
ครับ
ร้อยปีไม่ฮิตนะ
ค่ะ
แต่พระไตรปิฎกต้องบอกว่าฮิตตลอดกาล
อืม
ทันสมัยทุกเมื่อ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครไม่เคยอ่านลองไปหยิบมาเปิดดูเถอะแล้วจะพบสิ่งที่น่าสนใจอย่างคาดไม่ถึง
อ่า
ครับ
แล้วสำหรับคำสอนนะคะในพระไตรปิฎกทุกเล่มเลยเนี่ยได้รับการรวบรวมมายังไงบ้างคะแล้วทำเสร็จในยุคพุทธกาลเลยหรือเปล่าคะพระอาจารย์
เจริญพร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็แสดงธรรมไปเรื่อยๆขึ้นอยู่ว่าแสดงธรรมให้ใครฟังพระองค์ก็จะแสดงให้เหมาะบุคคลผู้นั้นให้เข้ากับกาลเทศะสถานที่บุคคลทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วพระสาวก นำโดยพระอานนท์ก็จะเรียบเรียงคำสอนไว้เป็นหมวดเป็นหมู่
อืม
ถ้าหากเป็นพระวินัยที่พระองค์บัญญัติขึ้นเพื่อให้คณะสงฆ์ทั้งหมดปฏิบัติตามเนี่ยก็โดยพระสงฆ์สายพระอุบาลีผู้เชี่ยวชาญพระวินัยก็จะเรียบเรียงสิกขาบทเหล่านั้นไว้เป็นหมวดเป็นหมู่เป็นพระวินัยปิฎก
ค่ะ ค่ะ
ส่วนพระอานนท์ก็รวบรวมไว้ด้านพระธรรมเป็นพระสูตรพระสุตตันตปิฎกเนี่ย
ค่ะ อืม
แล้วเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานได้สามเดือนก็มีการประชุมพระอรหันต์ห้าร้อยรูปทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งรวบรวมหลักธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ทั้งหมดเนี่ยมาจัดเป็นหมวดเป็นหมู่อย่างที่ตกทอดถึงเราเองในปัจจุบัน
อ๋อ อืม
ถ้าพูดถึงความน่าเชื่อถือแล้วครับถ้าว่าดาวนานมาขนาดนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงครับ
เออเรื่องนี้ถึงพี่ไปวิจัยมาโดยตรงเลยว่าเออพระวินัยพระสูตรเกิดเมื่อไหร่
ครับ
ได้ข้อสรุปว่า เกิดตั้งแต่ครั้งพุทธกาล แล้วรวบรวมเป็นหมวดหมู่อย่างปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่คราวสังคายนาที่หนึ่งเนี่ยแน่นอน มีบ้างว่าส่วนน้อยที่อาจจะมีการเพิ่มมาในภายหลัง
ครับ
เช่นว่ามีบางสูตร ที่มีการกล่าวถึงพระเจ้าอโศกเป็นต้นเนี่ยอย่างในเปตวัตถุบางเรื่องนี่นะอันนี้เราก็รู้ว่าคงจะเกิดขึ้นในยุคพระเจ้าอโศกหลังพุทธกาลประมาณสองร้อยปี แล้วถูกบรรจุเข้าไปในปิฎกคราวสังคายนาครั้งที่สาม
อ๋อ
สมัยพระโมคคัลลีบุตรติสสเถระอันนี้เป็นต้นเนี่ยแต่เนื้อหาส่วนอย่างนี้เนี่ยถือว่าน้อยมาก
อืม ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์สอนไว้แล้วมีการรวบรวมเป็นหมวดเป็นหมู่ไว้ตั้งแต่คราวสังคายนาครั้งที่หนึ่ง
ครับ อืม
เชื่อถือได้
อืม
มั่นใจ
มั่นใจเลย
ฟันธง
การท่อง
เจริญพร
แล้วทำไมถึงไม่มีการทำให้เสร็จสมบูรณ์ในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่ล่ะคะ
ต้องเป็นอย่างนี้พระพุทธเจ้าพระองค์สอนไปให้คำสอนใหม่ๆจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่ใช่ไหมแต่เมื่อพระองค์ปรินิพพานปั๊บก็ถือว่าสิ่งที่พระองค์สอนไว้ทั้งหมดก็ครบอยู่เท่านี้ก็มาจัดหมวดหมู่ระหว่างที่พระองค์สอนอยู่เนี่ยก็มีการจัดหมวดหมู่ในรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ
เรียกว่านวังคสัตถุศาสตร์ สุตตะเคยะวยากรณะนี่นะ
อืม ค่ะ
ก็แต่เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วก็มารวมทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้เนี่ยแล้วมาจัดเป็นหมวดเป็นหมู่ให้เป็นระบบระเบียบเรียบร้อยทั้งหมด
อืม
เพราะถือว่าคำสอนพระองค์เนี่ยโคลสละ
ค่ะ
พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว
อืม
เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่พอเราพูดถึงพระไตรปิฎกนะครับคนไทยก็จะรู้จักแต่ว่าพระไตรปิฎกที่ต้องมีพระไปเรียนภาษาบาลีเท่านั้นแล้วก็ไปแปลมาเป็นภาษาไทยก็เลยรู้ว่ามีแค่ภาษาบาลีกับภาษาไทยแล้วจริงๆพระไตรปิฎกนี้มีกี่ภาษาแล้วครับในตอนนี้ครับ
เจริญพรตัวพระไตรปิฎกที่สืบทอดคำสอนดั้งเดิมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลักก็คือพระไตรปิฎก บาลี
อ๋อครับ
ซึ่งก็อยู่ในอักษรหลายๆอักษรนะเพราะภาษาบาลีเป็นภาษาที่ไม่มีตัวอักขระตัวเองเนื่องจากเดิมใช้เป็นภาษาพูด ไม่มีอักขระตัวเองยุคแรกหลังพุทธกาลสี่ร้อยปีสืบทอดโดยมุขปาฐะคือใช้การท่องจำสืบทอดมาไม่ได้เขียนเป็นอักษร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยภายหลังเมื่อจารึกเป็นอักษรแล้วหากในลังกาก็จะใช้อักษรสิงหล
ครับ
ในไทยก็ใช้อักษรไทยในพม่าใช้อักษรพม่าพอไปถึงทางฝรั่งเขาใช้อักษรโรมันเป็นต้นแต่ทั้งหมดก็คือภาษาบาลีเหมือนกัน
อืม ครับ
อืม
เช่นว่าขันติของไทยเราเขียนขอไข่ นอนหนูแล้วมีจุดใต้นอนหนูต่อเต่าสระอีใช่ไหม
ครับ
พอไปถึงฝรั่งเขาก็กำหนดว่าตัว
ค่ะ
K บวกตัว H นี่คือขอไข่
อืม
แล้วก็สระอาก็ใส่ตัว A
อืม
แล้วก็นอนหนูก็ใช้ตัว N นี่เป็นต้นเนี่ย
ครับ
ตัวต่อเต่าใช้ตัว T
ค่ะ
สระอีใช้ตัว I เขากำหนดอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเขาก็ใช้ตัวโรมันเนี่ยเขียนแต่ว่าอ่านแล้วความหมายก็ตรงกับภาษาไทยบาลีอักษรไทยทุกประการจะใช้ตัวอักษรไหนจารึกก็ตามทั้งหมดก็คือพระไตรปิฎกบาลีเหมือนกัน
อืม ค่ะ
แค่จำตัวอักขระได้ปั๊บเราก็อ่านออกเลย
อื
อื
ม
ม
นั่นคือชุดดั้งเดิมพระไตรปิฎกบาลี แล้วก็มีการแปลเป็นภาษาปัจจุบันในประเทศต่างๆเช่นประเทศไทยก็แปลภาษาไทยเพื่อให้คน
ครับ
ค่ะ
ไทยทั่วไปอ่านรู้เรื่องในพม่าแปลเป็นพม่าในลังกาก็แปลเป็นภาษา
ครับ
สิงหลเป็นต้นเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าในประเทศที่นอกเหนือจากประเทศพุทธเถรวาทเหล่านี้เนี่ยนะที่มีการแปลพระไตรปิฎกบาลีเราเองไปครบชุดเนี่ย มีอยู่สองภาษา คือหนึ่งภาษาอังกฤษ
อืม
ทำโดยสมาคมบาลีปกรณ์เป็นการรวบรวมนักวิชาการพระพุทธศาสนาของประเทศต่างๆด้านตะวันตกแล้วมาช่วยกันแปล
ครับ
ใช้เวลาหลายสิบปีทีเดียวใครถนัดก็ช่วยแปลเล่มนี้หน่อยแปลเล่มหน่อยคนละเล่มคนละเล่มไปเนี่ย
อ๋อ
รวมกันเข้าก็ถือว่ามีวิริยะอุตสาหะมาก
ค่ะ
ทำมาร่วมร้อยปีละบางเล่มแปลมาก่อนกว่าร้อยปีบางเล่ม
อืม
โอ้โห
ก็หลังร้อยปี
โอ้โห
โอ้โห
อีกประเทศที่มีก็คือประเทศญี่ปุ่น
โอ้
อ๋อ
แปลพระไตรปิฎกบาลีของเราเนี่ย เป็นภาษาญี่ปุ่นสำเร็จตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง
โอ้โห
โอ้โห
เรียกว่าไล่ๆประเทศไทยเลยนะ
ไม่น่าเชื่อ ค่ะ
พอเขาเปิดประเทศแล้วรู้ว่าอ้าวมีคำสอนพระพุทธเจ้าดั้งเดิมอยู่ตรงนี้นี่เขาสนใจเนี่ยศึกษาบาลีเสร็จเขาแปลเลยครบชุด
อืม ครับ
ครบทั้งสี่สิบห้าเล่มครบถ้วนหมดเลยเนี่ย
อืม ค่ะ
อืม
ส่วนประเทศอื่นเช่นเกาหลีก็มีแปลบ้างแต่ว่าเป็นเล่มๆไป
ครับ
เช่นแปลธรรมบท แปลสามัญญผลสูตรนี่เป็นต้นนี่คือเขาแปลเป็นเล่มๆสุดๆไม่ได้ครบทั้งชุดที่ครบทั้งชุดก็คือมีอังกฤษแล้วก็ญี่ปุ่น
ค่ะ ญี่ปุ่น
โอ้
แต่ว่าเนื่องจากแปลมานานแล้วเนี่ยภาษาค่อนข้างจะเก่าละ
อืม
ครับ
คนยุคปัจจุบันอ่านชักจะเริ่มยากๆซะหน่อยแล้วเหมือนกันแต่ก็ยังดีกว่าภาษาบาลียังง่ายกว่าเพราะยังพอแกะได้
อืม <laughs> ค่ะ อืม
ตรงนี้แหละครับก็เลยทำให้สงสัยว่าแล้วพอแปลเป็นภาษาเขาแล้วเนี่ยครับความเข้าใจขนบธรรมเนียมประเพณีเนี่ยซึ่งอาจจะไม่เหมือนกับเรื่องราวในพระไตรปิฎกอย่างเงี้ยเขาจะมีความเข้าใจในเรื่องนี้มากน้อยขนาดไหนครับพระอาจารย์ครับ
ก็ต้องบอกว่าได้ระดับหนึ่ง
อืม
ระดับหนึ่งถ้าคนไทยอ่านเนี่ยเราได้เปรียบมากเลยเพราะว่า
ใกล้เคียง
ภาษาไทยเราเองเนี่ยภาษาค่อนข้างปัจจุบัน
ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ วัฒนธรรมพื้นฐานเราเองเราก็ปูทางด้านพุทธมาอย่างดีทำให้อ่านปั๊บเรามีโอกาสเข้าใจได้มากที่สุดเนี่ยคนไทยได้เปรียบกว่าเพื่อน
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่ความได้เปรียบเนี่ยจะเหมือนไข่เกลือกินด่าง
<laughs> อ๋อ
<laughs> ไปอยู่ในตู้
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ในตู้ควรจะเอามาอยู่ในใจ
ครับอืม
นะ
พระอาจารย์คะมันเคยสังเกตนะคะเวลาไปเข้าห้องสมุดนะคะก็จะเห็นพระไตรปิฎกเนี่ยมีหลายฉบับมากเลยแล้วก็